เรื่องราวการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับจากประเทศที่เคยยากจนข้นแค้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 นะครับแต่ว่าจีนได้ก้าวกระโดดมาเป็นประเทศมหาอำนาจทางเทคโนโลยีในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษนะครับความเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็เราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากโมเดลการพัฒนาของจีนการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างจีนกับประเทศตะวันตกเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อโลกอนาคตนะครับเรื่องราวของเส้นทางจากตะเกียงแสงเทียนสู่เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง AI ของจีนมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของประเทศจีนนะครับผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างสนใจเป็นอย่างมากนะครับกับบริษัททางด้านเทคโนโลยีของพวกเขารวมถึงการเกิดขึ้นของนวัตกรรมต่างๆมากมายนะครับประเทศจีนเนี่ยไม่ได้เป็นดินแดนแห่งการก๊อปปี้เพียงอย่างเดียวเหมือนในอดีตต่อไปนะครับตอนนี้พวกเขาก้าวล้ำในหลากหลายเทคโนโลยีอย่างมากนะครับและพอดีได้มีโอกาสไปรับฟัง TED Talk ตอนหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดโดยเคออยู่จินนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่น่าสนใจนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวจีนเธอดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ที่ London School of Economics นะครับรวมถึงมีความเชี่ยวชาญในเศรษฐศาสตร์มหภาคระหว่างประเทศรวมถึงเศรษฐกิจจีนนะครับและที่สำคัญนะครับเธอเกิดในประเทศจีนนะครับในเมืองปักกิ่งพ่อของเธอเองเนี่ยก็เป็นนักการเมืองซึ่งเคยดำรงตำแหน่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศจีนมาแล้วนะครับก็ถือว่ามุมมองของเธอเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการก้าวขึ้นมาท้าทายโลกตะวันตกได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของเคยอยู่จีนเองเนี่ยโอ้โหผ่านมาทุกประสบการณ์นะครับเรียกได้ว่าเติบโตมาในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศนะครับเพราะเธอได้เห็นการพัฒนาของจีนด้วยตาของตัวเธอเองนะครับตั้งแต่ยุคที่ต้องอาศัยแสงเทียนอ่านหนังสือนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไฟดับบ่อยมากๆมาจนถึงยุคที่เทคโนโลยีล้ำสมัยแทรกซึมอยู่ในทุกแง่มุมของชีวิตชาวจีนนะครับเธอเล่าว่าในปัจจุบันเนี่ยคนจีนสามารถซื้อน้ำอัดลมด้วยการสแกนใบหน้านะครับสั่งของใช้จากห้องพักโรงแรมแล้วก็ให้หุ่นยนต์นำมาส่งหรือแม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลอย่างทิเบตเนี่ยก็มีการใช้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์อย่างแพร่หลายนะครับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศนะครับแต่ว่ามันยังส่งผลกระทบไปทั่วโลกอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาประหยัดของจีนที่ครองส่วนแบ่งการตลาดกว่าครึ่งในหลากหลายประเทศแถบโซนแอฟริกานะครับช่วยให้ผู้คนในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากยิ่งขึ้นนะครับหรือแอปพลิเคชัน TikTok ที่สร้างขึ้นโดยบริษัทจีนอย่าง ByteDance เองเนี่ยก็มีผู้ใช้งานทั่วโลกกว่าพันล้านคนนะครับในด้านยานยนต์ไฟฟ้าจีนก็ก้าวขึ้นมาเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของโลกในเวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับมันมีคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับซึ่งทางเคออยู่จินเองเนี่ยก็ ชี้ให้เห็นถึงปัจจัยสำคัญมากๆนะครับ2ประการ สิ่งแรกก็คือระบบจี้กัวหรือว่าแนวทางในการทำทั้งประเทศของพวกเขานะครับ มันเป็นการระดมทรัพยากรทั้งหมดของประเทศ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเชิงกลยุทธ์เดียวกันนะครับ แน่นอนว่าระบบนี้เองเนี่ยช่วยสร้างระบบนิเวศด้านนวัตกรรมที่ครบวงจรเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยชั้นนำห้องปฏิบัติการแห่งชาติ และภาคอุตสาหกรรมเข้าด้วยกันนะครับ พร้อมทั้งจัดสรรเงินทุนมหาศาลนะครับ เพื่อรองรับการลงทุนระยะยาวที่มันค่อนข้างมีความเสี่ยงที่สูงเอามากๆนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะว่ารัฐบาลจีนเองเนี่ยได้สร้างสถานีชาร์จไฟกว่า 4 ล้านแห่งทั่วประเทศนะครับ มันเป็นการรวมเอาห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ผู้ผลิตแบตเตอรี่ไปจนถึงระบบควบคุม และบริษัทผู้ผลิตรถยนต์นะครับ มันก็ส่งผลให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับจนปัจจุบันเนี่ยจีนมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศมากกว่าทั่วโลกรวมกันซะอีกนะครับสิ่งที่2ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยน่าจะไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็มันมีหลายๆนโยบายของพรรคการเมืองในประเทศไทยก็คิดในแนวทางนี้นะครับ นั่นก็คือรูปแบบเศรษฐกิจ Mayor Economy นะครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นโมเดลเศรษฐกิจแบบกระจายอำนาจนะครับ ที่เป็นการทำให้เกิดการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์จากระดับรากหญ้าของประเทศนะครับ ภายใต้โมเดลนี้เองเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญนะครับในการสนับสนุนและส่งเสริมบริษัทเทคโนโลยีที่มีศักยภาพนะครับ ซึ่งทางเคยอยู่จีนเองเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างกรณีของบริษัท NIO นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีน เมื่อ NIO ประสบปัญหาทางด้านการเงินจนเกือบล้มละลายไปแล้วนะครับรัฐบาลท้องถิ่นของเมืองเหอเฟยนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือโดยการชักชวนให้บริษัทเนี่ยย้ายสำนักงานใหญ่มาที่เมืองนี้นะครับพร้อมทั้งลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อแลกกับหุ้น 25% จัดหาแหล่งเงินกู้เพิ่มเติมนะครับและที่สำคัญก็คือการจัดการห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดของ NIO ผลลัพธ์คือภายในเวลาเพียง 1 ปีนะครับการผลิตของ NIO เนี่ยเติบโตขึ้น 81% มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นจาก 4,000 ล้านดอลลาร์เป็น 100,000 ล้านดอลลาร์นะครับรัฐบาลท้องถิ่นของเหอเฟยเองเนี่ยสามารถถอนทุนคืนได้ภายในปีเดียวและ NIO ก็รอดพ้นวิกฤตมาได้อย่างเฉียดฉิวการที่รัฐบาลท้องถิ่นสามารถให้การสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เนี่ยเป็นเพราะพวกเขามองว่าการดึงดูดบริษัทเทคโนโลยีมาตั้งในพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อผลตอบแทนทางด้านการเงินเพียงเท่านั้นนะครับแต่มันเหมือนเป็นการสร้างซิลิคอนวัลเลย์จำลองขึ้นมาในท้องถิ่นนะครับแน่นอนว่าสุดท้ายมันก็นำมาซึ่งการจ้างงานรายได้และภาษีที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของพื้นที่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโมเดลการพัฒนาของจีนเนี่ยมันก็มีต้นทุนและข้อเสียเช่นกันนะครับเพราะว่ามันมีการลงทุนที่ไม่มีประสิทธิภาพรวมถึงการเดิมพันต่างๆที่มีความผิดพลาดนะครับและปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการพัฒนาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแม้ว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยกำลังได้รับการแก้ไขแต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่ต้องการปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะครับประเด็นสำคัญที่เคยอยู่จีนต้องการนำเสนอก็คือการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างจีนกับประเทศตะวันตกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัวนะครับแต่ว่าควรมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนาร่วมกันนะครับเธอได้ยกตัวอย่างว่าการเติบโตทางเทคโนโลยีของญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ 1980 เนี่ยก็ผลักดันให้สหรัฐปรับปรุงนวัตกรรมของพวกเขานะครับและกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งในทศวรรษที่ 1990 นะครับในทำนองเดียวกันเนี่ยการแข่งขันระหว่างบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าของจีนอย่าง BYD กับ Tesla เนี่ยก็กำลังผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์ไปเธอก็เชื่อว่าการแยกตัวทางเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐเนี่ยจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับเพราะว่าเงินหลายล้านล้านดอลลาร์เนี่ยที่อาจสูญเสียไปจากการที่ต้องมีการแยกตัวเหล่านี้นะครับสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาสำคัญของโลกได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำจัดโรคมาลาเรียการแก้ปัญหาเรื่องความอดอยากของประชากรในบางพื้นที่ของโลกนะครับรวมถึงการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับก็สามารถนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์จะดีกว่านะครับดีกว่ามาทะเลาะกันไปซะเปล่าๆในท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่โลกต้องการก็คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและถูกที่สุดนะครับไม่ว่ามันจะมาจากที่ใดก็ตามเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับคนรุ่นถัดไปนะครับสร้างโลกที่สะอาดขึ้นแล้วก็ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในประเทศกำลังพัฒนาเพราะฉะนั้นการร่วมมือและเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ทุกคนบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้นะครับความน่าสนใจของเทคโนโลยีการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมีหลายส่วนมากๆนะครับเราอาจจะมองแค่ข่าวบางอย่างอาจจะมองได้ไม่ครอบคลุมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจีนก้าวหน้าในเรื่องเทคโนโลยีหลายๆอย่างไปอย่างมากนะครับเช่นจีนได้กลายเป็นประเทศที่มีการยื่นจดสิทธิบัตรมากที่สุดในโลกนะครับโดยในปี 2020 เนี่ยมีการยื่นจดสิทธิบัตรมากถึง 1,400,000 รายการนะครับมากกว่าสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รวมกันนะครับจีนมีบริษัทยูนิคอร์นนะครับมากเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับรองจากสหรัฐอเมริกาโดยในปี 2021 จีนมียูนิคอร์น 227 บริษัทนะครับส่วนสหรัฐอเมริกามี 233 บริษัทนะครับจีนเป็นผู้นำเทคโนโลยี 5G โดยมีการติดตั้งสถานีฐาน 5G มากกว่า 1,400,000 สถานีทั่วประเทศนะครับซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของสถานีฐาน 5G ทั้งหมดในโลกรวมกันซะอีกนะครับในด้านการพัฒนาเทคโนโลยี AI นะครับจีนก็ได้ลงทุนอย่างมหาศาลและมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยี Face Recognition รวมถึง Natural Language Processing หรือในเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง Large Language Model เนี่ยจีนก็กำลังพัฒนาเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับจีนเป็นผู้นำในการพัฒนาและใช้งานเทคโนโลยีควอนตัมนะครับโดยในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเนี่ยประสบความสำเร็จในการสาธิต Quantum Supremacy นะครับด้วยคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีชื่อว่าอยู่จางนั่นเองนะครับในด้านอวกาศเองเนี่ยจีนก็ได้ส่งยานอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคารนะครับและกำลังสร้างสถานีอวกาศของตนเองแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของพวกเขานะครับในการเป็นมหาอำนาจด้านอวกาศจีนเป็นผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงนะครับโดยมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ยาวที่สุดในโลกครอบคลุมระยะทางมากกว่า 38,000 กิโลเมตรนะครับส่วนในด้านพลังงานสะอาดเนี่ยจีนก็เป็นผู้ผลิตและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และกังหันลมรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับโดยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากกว่า 900 กิกะวัตต์ในปี 2020 นะครับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยีของจีนเนี่ยไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงประเทศนี้เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับในขณะที่หลายประเทศเนี่ยอาจจะมองว่าการเติบโตของจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามนะครับแต่ถ้ามองกลับกันเนี่ยมันก็มีโอกาสมากมายสำหรับความร่วมมือและการเรียนรู้ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาระดับโลกเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ที่ท้าทายโลกเราเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะครับท้ายที่สุดการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างจีนกับประเทศอื่นๆเนี่ยไม่ควรถูกมองว่าเป็นเกมที่มีผู้ชนะเพียงฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่ามันควรเป็นแรงขับเคลื่อนให้ทุกฝ่ายพัฒนาและสร้างสรรค์นวัตกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติโดยรวมนะครับและเปิดกว้างสู่ความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างประเทศเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายระดับโลกและสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคนได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวการพัฒนาของประเทศจีนด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ